พี่ๆอดใจไม่ไหว เอ็นดูน้องแอบิเกลมองหน้าน้าพลอยแรงมาก ยิ่งโตยิ่งน่ารักสำหรับน้องแอบิเกลวัย 11 เดือน ลูกสาวของแม่ชมพู่อารยา กับพ่อน็อต เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารัก และภาพพัฒนาการของน้องเกลอยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมของแม่ชม และจากที่เห็นกันบ่อยครั้ง คือน้องเกลไปช้อปปิ้ง ไปทานอาหาร ไปคาเฟ่กับแม่ชมและน้าพลอยอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดน้าพลอยเผยภาพน่ารักร่วมเฟรมกับน้องเกลและแม่ชม ผ่านอินสตาแกรมซึ่งมีภาพหนึ่งที่หลายคนโฟกัสตรงกัน และเอ็นดูหนักมาก เพราะสายตาที่น้องมองน้าพลอย จนพี่ๆแฟนคลับหลายคนต่างแซวบอกว่า เกลมองหน้าน้าพลอยแรงมาก 3/7 บัลลังก์เจ้าพ่อของเฮียพายุต้องสะเทือน หนูเกลมองแรงมาก เกลลูก เกลคิดว่าน้าพลอยโพสต์แย่งซีนเกลนะ รูปสองน้องเกลมองหน้าน้าพลอยแรงมาก สายตาเกลนั้นรักน้าพลอยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ